การวางผ้าลายนะคะ เนี่ยผ้ามันเป็นลายยาว มันก็เวลาวางก็ต้องระวังลาย ทีนี้พอดีกระโปรงเขาเป็น หกชิ้นข้างหน้าสามข้างหลังสาม ข้างหน้ามันจะสันทบ เราจับกระดาษ ดีว่าลายอันนี้มันไม่ไม่กลับหัวกลับ คือไม่ไม่มีหัวขึ้นหัวลงไง เราก็เลยวางเสียบกันได้ ถ้าลายเป็น หัวขึ้นไปทางเดียว เราจะวางแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าหัวขึ้นเราก็ต้องวางหันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเปลืองผ้า เพราะว่าปลายที่มันบานเนี่ยมันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน นะคะ อันนี้พอดีว่าลายเขากลับหัวกลับหางได้ เราก็วางสลับ เอาปลายหน้าหนึ่ง กับปลายหน้าสองเนี่ยสลับฝั่งกัน แล้วเราก็เช็คว่า อันนี้เราวางคร่าวๆไงว่า ถ้าเราวางอย่างเงี้ยต้องใช้ต้องวางผ้าเนี่ยระยะเท่าไหร่ เราก็ติ๊กตรงยี่สิบนิ้ว อันนี้ได้ยี่สิบนิ้วค่ะ พอได้ยี่สิบนิ้วเราก็จับชิ้นหน้าเนี่ยสันทบ สันทบนะคะ โดยที่เราจับผ้า วัดจากริมนะคะ มายี่สิบนิ้ว แล้วเราก็จะได้ล็อกกลางลาย คือถ้ามันไม่ได้ล็อกกลาง เราก็ต้องขยื่นให้ตรงนี้ได้ล็อกกลาง ได้กลางลายนะคะ เวลาวางแล้วซ้ายขวาจะได้เหมือนกัน แล้วพอเราเอา ชิ้นหนึ่งวาง เราก็เอาชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็คือชิ้นด้านข้างมาวางเสียบ นะคะ แล้วก็ กัดเข็มหมุดค่ะ เว้นชายไว้ ตามที่เราต้องการจะเย็บริมเล็กหรือจะพับสอยนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดผ้าอย่างเงี้ยลายก็จะ ลายก็ซ้ายขวาก็จะได้เหมือนกัน ชิ้นหลังก็วางอย่างนี้ อันนี้จะทำให้ประหยัดผ้า ส่วนผ้าที่เหลืออีกฝั่งนี้เนี่ย พอเราวัดยี่สิบนิ้วผ้าเขาหน้ากว้างไงคะ ตรงนี้เขาก็จะเหลือออกไป เหลือออกไปฝั่งนี้จะทำเสื้อ เราจะมาตัดแล้วนะ อันนี้เราวางแล้วกัดเข็มหมุดแล้วนะคะ อันนี้ชิ้น ชิ้น ชิ้นกลาง อันนี้ชิ้นข้าง ชิ้นข้าง ทีนี้ อันนี้เอาหลังวางก่อน เอาหลังกับหลังวางก่อน ทีนี้ชายเนี่ยอยู่ที่เราจะกำหนดว่าเราต้องการเท่าไหร่ ตะเข็บที่ต่อกัน ชิ้นนี้คือตะเข็บที่ต่อกับหลังสอง อันนี้หลังหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อกับด้านข้าง ตะเข็บฝั่งนี้ไม่ต้องใหญ่ แต่ชิ้นนี้ เนี่ย อันนี้คือด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยเราต้องให้ตะเข็บใหญ่ เพื่อเผื่อแก้นะคะ ดังนั้นเราต้องตัดฝั่ง ฝั่งของหลังสองนี้ก่อนนะคะ ฝั่งหลังสองเนี่ยเราต้องการตะเข็บข้างเนี่ยหนึ่งนิ้ว อย่างน้อย เราก็ต้องตัดให้มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปโพ้งเนี่ย มีดอ่ะมันจะตัดผ้าออกไปอีก อันนี้คือตะเข็บข้าง ตะเข็บข้างเราต้องไว้ก่อน ตัดไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ เราจะโพงคู่ ตรงที่เราจะโพงคู่เราก็ตัดเล็กไปเลยค่ะ ให้เหลือแค่ครึ่งนิ้ว ตัดเล็กมันก็ดีเวลาเรากลัดเข็มหมุดเนี่ย มันจะกลัดง่าย อย่างนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ ตรงนี้เอวแล้วนะคะ อันนี้เอว กลางเนี่ยขีดด้วยนะคะ ขีดตรงนี้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นกลาง เวลาเราจะเนากับซับใน เราต้องใช้ตรงนี้เป็นหลัก ยึดกลางตัวนอกกับกลางตัวในนะคะ แล้วก็พับออกไปก่อน เมื่อกี้ชิ้นหน้าเนี่ย ตรงนี้เรานิ้วครึ่ง ชิ้นหลังขอโทษนะคะ พูดผิด ตรงนี้เราก็ต้องนิ้วครึ่งเหมือนกัน ตัดชายเนี่ยให้เท่ากัน เวลารีดเราจะจับผ้าได้ง่าย ขอเหล็กทับก่อนนะ เดี๋ยวผ้าจะไหล ฝั่งนี้คือ ชิ้นที่จะต่อกับอันเนี้ยที่เมื่อกี้เราตัดออกไป อันนี้คือจะต่อกัน นะคะ ดังนั้นตรงนี้หัวผ้า ก็ต้องเท่ากัน ไม่ต้องใหญ่ ตรงนี้กัดเข็มหมุดเอาไว้เพื่อที่จะจับลายค่ะ ให้ลายเขาเนี่ยตรงกัน เวลาออกมาซ้ายขวา ลายจะได้สองฝั่งเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ที่เหลือเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะจะตัดเสื้อ แล้วก็ อันนี้คือชิ้นหลังแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราวางชิ้นหน้าก็วางอย่างเงี้ยเหมือนกัน เถอะเพื่อผ้าขึ้นมาแล้วก็วางชิ้นหน้า เอาสันทบเป็นกลางหน้า เพราะว่าเป็นกระโปรงหกชิ้น หกชิ้น ซิปจะต้องอยู่ด้านข้าง นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะ กลิ้งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้เวลาเรากลิ้งเนี่ย เราจะต้อง มีจุดสำคัญของแต่ละชิ้น อย่างกระโปรงตัวนี้ อันนี้หลังหนึ่ง อันนี้หลังสอง เวลาต่อกัน ตอนเราทำ pattern เนี่ย เราจะต้องมี mark ตำแหน่งจุด จุดแต่ละจุดลงไปด้วย อันนี้คือเวลาเขาตอนที่ทำ ทำ ทำกระโปรงเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ แล้วก็จุดเกล็ดเขาจะสิ้นสุดตรงนี้ ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมี mark ตำแหน่งเอาไว้ ตรงนี้คือจุดที่กระโปรงเริ่มบาน เราก็จะต้องมี mark ตำแหน่งเอาไว้ แล้วเวลากลัดเข็มหมุดก็ต้องกลัดตรงจุดหลักนี้ก่อน แล้วค่อยมาไล่ นะคะ ทีนี้เวลากลิ้ง เวลากลิ้ง อันนี้จะ วางผ้าโดยที่เอาข้างนอกเข้าไปข้างใน แล้วก็จะกลิ้งบนกลิ้งล่าง ถ้าเวลาเราเรียนมาเนี่ย ปกติเขาจะให้เรากลิ้งสอดใช่ไหม กลิ้งสอดก็คือ อ่า เอา เอาด้านจริงไว้ข้างนอก ไว้ข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็กลิ้งข้างในอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราวางแบบว่า จะกลิ้งบนกลิ้งล่าง นะคะ คือทุกอย่างมันนอกตำราได้ ไม่จำเป็นต้องตายตัวค่ะ เอาที่เราถนัดนะคะ ทีนี้ถ้าเวลากลิ้ง มีอะไรหนักๆมาช่วยทับก็จะดี เพราะว่าถ้าเจอผ้าเนื้ออ่อนเนี่ย มันจะโยไปโยมา อย่างอันเนี้ยกระโปรงเนี่ยจะโย พอเราจะกลิ้งจุดนี้เนี่ย เราจะต้องหาอะไรมาทับ ทับ ส่วนที่เรายังไม่กลิ้งเอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เขาเขยื้อน ทีนี้พอเราวางคาร์บอนแผ่นล่างแล้วเราก็วางแผ่นบนนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ คาร์บอนก็จะต้องวางคว่ำหากัน นะ แล้วก็ กลิ้งตำแหน่งสำคัญไปก่อน อันนี้จะกลิ้งโดยใช้ไม้บรรทัดช่วย เพราะว่ามันจะทำให้ เส้นเขาไม่เบี้ยว อย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆแกะนะ เพราะว่าเขาจะติด เส้นเขาก็จะจะชัดเนี่ย เห็นไหม มันขยับไม่ได้ นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เวลาเจอผ้าลายเนี่ย ใช้ลูกกลิ้ง ที่เป็นอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่แหลมๆคมๆนะ จะไม่เหมือนกัน นะคะ เวลาเรากลิ้งนะ อันนี้กระโปรงมีหกชิ้น หน้าสามหลังสาม เวลาเรากลิ้งเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องเขียนกำกับด้วยไว้ด้วยว่า ชิ้นเนี้ย คือชิ้นหน้าหรือว่าชิ้นหลัง แล้วก็อันนี้คือหน้าหลังหนึ่ง หลังหนึ่งก็คืออันนี้กลาง กลาง กลางหลัง คืออยู่ตรงกลาง แล้วก็เนี่ยจุดที่เรามาร์กเนี่ย แล้วเนี้ยหลังสอง หลังสอง ด้านข้างเราก็จะทำสองขีด เวลาเราต่อเราจะได้ต่อไม่ผิดกัน ไม่อย่างนั้นเราไปเอา ไปเอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาต่อ ถ้าเราไม่ทำเครื่องหมาย แล้วก็ไม่เขียนกำกับ เนี่ยเราไปเอาด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งมาต่อเนี่ย เราจะไม่รู้เลย แล้วก็ส่งมันก็จะเสียไป แล้วก็แก้ไขลำบากละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราตอกผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย ทำเครื่องหมายให้ชัดเจน ว่าชิ้นนี้คือลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ ทำเครื่องหมายข้างให้ชัดเจน นะคะ อันนี้คือตำแหน่งที่เราจะเปิดซิปของซับใน เราก็ทำให้ชัดเจน แล้วมาวางเรียงกันอย่างนี้ก่อนที่เราจะกัดเข็มหมุดนะคะ จะได้ไม่หลงกัน